สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เด้อค่ะ มาพบกับตาล แล้วก็
บอลลี่ค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวเบิงสวนทุเรียนเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปค่ะ บ้านเราเนี่ยค่ะ เบิ่งได้เลยว่ามันสิเป็นทางดินแดง เราไป
ค่ะ บ้านปึ้มแท้ๆแน่นอนต้องดินแดงเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ
ไปสามคนค่ะ มีน้องแหลมค่ะ คนนั่งหน้าน้องแหลมค่ะ เนี่ยเรากำลังขับรถ
คนสวยสุดๆอาจจะอยู่ข้างหลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
<laughs> อันนี้เรากำลังขับไปค่ะ นี่ค่ะ ก่อนไปถึงสวนนะคะ มันสิมีข้างข้างทางนี่ เขาสิปลูกเป็นข้าวโพด ส่วนหลายเลยค่ะ ซุมื้อนี้ส่วนหลาย อะ ตอนนี้เราก็ฮอดแปลงทุเรียนแล้วค่ะ
แปลงทุเรียน อ่า ช่วงนี้อาจจะดกแหน่บ่ดกแหน่ไปลางต้นเด้อค่ะพี่น้องขา ลางต้นก็หน่วยสมบูรณ์ดี ลางต้นก็จะเป็นหน่วยแบบ อ่า ลีบๆแหน่ แต่ว่าก็ได้ผลผลิตในบางปีที่ดีบ่ดีนะครับพี่น้องขา
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ ที่แม่ใหญ่เลาเอาผลผลิตนะคะ ปีนี้อาจสิแล้งแหน่ หน่วยมันก็เลยบ่ทันได้ดกปานใด เกิเกิดบ่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
บ่ลี่เนาะ
แม่นค่ะ เบิ่งจากสภาพ อ่า ใบเนาะค่ะเนาะ พี่น้องขา อาจสิมีแบบว่าใบเหี่ยวใบแห้งแหน่ เกิดจากกา อ่า สภาพธรรมชาติปกติค่ะพี่น้องขา
อืม นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะหน่วยใหญ่นี่ เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ลางหน่วยก็สิเป็นพูใหญ่ เป็นพูลีบผสมกันไปเด้อค่ะพี่น้อง
พู้นน่า เห็นบ่หน่วยใหญ่บ่ค่ะ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้เด้อค่ะ
แต่ว่าสั่งต้องสั่งตอนที่เพิ่นเก็บแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้สั่งจองเดะ
แม่น เพราะว่ามันสิบ่พอกันขายค่ะ เพราะมันแซ่บ มันแซ่บแรง
แซ่บแซ่บเป็นตาตายแท้ตาล
<laughs>
นี่พวงนี่แบบจุกๆ พั้วเดียวสี่หน่วย
นางมอลลี่บอกว่า เอ้า คือบ่เด็ดออก คือบ่เด็ดออก
แม่นค่ะ มันต้องเด็ดออก บางหน่วยที่มันสิหน่วยบ่สมบูรณ์มันก็ต้องเด็ดออกนำค่ะพี่น้อง แต่ว่าหน่วยนี้ใหญ่แรงนี่ หน่วยจูบอยู่นี่ใหญ่
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังสิ เรากลับเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศไว้ค่ะพี่น้องขา เพราะว่าอาจสิเดินทางกลับแล้ว เพราะว่าแดดร้อนมาก ร้อนแบบร้อนแรงค่ะพี่น้องขา
เอามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อืม